นั่นน่ะสิ มันปลูกต้นไม้แบบเนี้ยตั้งแต่จบม.6 แล้วนะ ทุกวันเนี้ย มันก็ยังจนแล้วก็ไม่พัฒนาขึ้นเลยอะ
หวัดดีหมิวบีม
หวัดดีจ้ะแป้ง สุขสันต์วันเกิดเนี่ยจ้าเพื่อนรัก
อ่ะนี่ของฉัน Happy Birthday นะแก
ขอบใจพวกแกมากนะ จริงๆอ่ะ แค่พวกแกมาฉันก็ดีใจแล้ว
ทำไมจะไม่มาล่ะ วันเกิดเพื่อนรักทั้งคน ถ้าไม่ติดธุระก็ต้องมานะหมิว
ใช่ แล้วเชิญแขกมาเยอะหรือเปล่าปีนี้ เออแล้วชวนเก่งมาหรือเปล่า ทุกปีก็ไม่เห็นมันมา
ปีนี้ฉันจัดงานแค่กลางวันน่ะ แขกก็เยอะพอสมควร วันนี้ตรงกับวันหยุดด้วย ส่วนญาติๆที่เป็นข้าราชการน่ะ ก็มากันหมดแล้วแหละ แต่เก่ง ฉันยังไม่เห็นนะ
นี่พวกแก วันก่อนอ่ะ ฉันขับรถผ่านบ้านเก่ง ฉันเห็นมันกำลังปลูกต้นไม้อยู่ข้างบ้าน
นั่นน่ะสิ มันปลูกต้นไม้แบบเนี้ยตั้งแต่จบม.6 แล้วนะ ทุกวันเนี้ย มันก็ยังจนแล้วก็ไม่พัฒนาขึ้นเลยอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เนี่ย ฉันว่าจะหาลูกค้าให้เก่งมันด้วย ฉันเห็นมันชอบจัดสวนตัดต้นไม้อ่ะ งานที่มันชอบอ่ะ มันต้องทำได้ดีแน่เลยอ่ะ
หรอ งั้นฉันก็จะช่วยอีกคน ฉันจะแนะนำผู้รับเหมาที่มาซื้อวัสดุก่อสร้างที่บ้าน ให้เก่งไปจัดสวน
ดีมากเลยเพื่อน มีอะไรก็ต้องช่วยกันเนาะ
งั้นฉันจะไปบอกผอ.ที่โรงเรียนว่าให้จ้างเก่งอะไปดูแลสวนที่โรงเรียนบ้าง
เฮ้ย ฉันฝากหน่อยดิ ไม่ต้องรอแล้วแหละ มันส่งไลน์มาบอกแล้วเนี่ย ว่ามันต้องไปส่งของให้ลูกค้า
อ้าว ปีนี้ก็ไม่มาอีกแล้วเหรอ
ฉันเกิดวันเดียวกับมันน่ะ ฉันก็อยากให้มันมาเหมือนกัน นี่ฉันก็เตรียมไส้กรอกไว้ด้วยนะ
เสียดายจังว่ะ งั้นไว้ค่อยมีโอกาสอ่ะค่อยไปเลี้ยงมันแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ ฉันไปเอาของที่รถก่อน พวกแก นี่ต้นไม้ของเก่งมันแน่ๆเลยอะ
เอ้า ตกลงมันมาแล้วทำไม
หรือมันเห็นว่าเราจัดงานใหญ่โตมันก็เลยไม่กล้าเข้ามา
ฉันว่าเสร็จงานเลี้ยงช่วงเช้าของแป้งเราไปบุกบ้านมันกันดีกว่า
เออก็ดี งั้นวันนี้วันเกิดของเก่งด้วยอะเอาไว้เราไปทำของอร่อยๆกินกันเก่งมันจะได้สบายใจ ไปเดี๋ยวรีบเข้าบ้านกันเถอะจะได้ไปเตรียมวางแผนกัน แกง แกงอยู่หรือเปล่าแกง
อ้าว ทุกคนไม่ได้อยู่งานเลี้ยงวันเกิดกันเหรอ
เปล่าฉันจัดแค่ช่วงเช้าน่ะ
นี่ไง พวกเราอ่ะซื้อของมาฉลองวันเกิดที่บ้านแกกันไง
ฉันซื้อของโปรดแกมาทั้งนั้นเลย
แต่บ้านเราสกปรกนะ ไม่สะดวกสบายเหมือนบ้านพวกแก ไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ยแกไม่เห็นเป็นไรเลย แกวางจอบแล้วก็รีบไปทำกับข้าวกินกันเถอะฉันหิวแล้วนะ
ไปไป มาเดี๋ยวช่วยถือ
มา เอาถือเองเลยแล้วกัน
นั่งตรงนี้แล้วกันเนาะ
พวกแก เตรียมของใกล้เสร็จกันหรือยังอะ
พร้อมเรียบร้อยแล้ว
แป้ง แล้วหมูนี่ให้เราย่างเลยไหม
ย่างเลยฉันให้เขาหมักมาแล้วอะฝากด้วยนะเก่ง หมิว ไส้กรอกอะ
นี่ไง เรียบร้อยแล้วจ้ะ
บีมเราฝากหั่นหมูหน่อยนะ แล้ว นี่ไส้กรอกเราขอกินได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ เอาไปลองท้องก่อน ฉันมีอีกเยอะ
น่ากินจังเลยเนาะ
เก่ง มานั่งข้างฉันนี่มา กินข้าวกัน เร็ว
ตัวเราเหม็นเหงื่อเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรหรอก ฉันกับหมิวก็เหม็นเหงื่อเหมือนกัน
จะเป็นไรไป ทุกคนก็เหมือนกันแหละ
เออ มานั่ง อ่ะ นี่ น้ำอัดลมกินซะ ได้สดชื่น ร้อน เราอยากได้ข้าวเหนียวอ่ะ
ได้สิจ๊ะ
ให้เราหมดนี่เลยเหรอ
กินให้หมดนะ
ได้เลย
กินให้หมดเอาไปเล่นวัด
ทำไม
ไม่รู้โบราณเขาบอก
เฮ้ยโห เรามีจานอีกไหม
เก่งกินอะไรดี นี่ไหมกินหมูคอหมูย่างไหมเนาะอ่ะ หมิวเธอก็ตักให้เพื่อนหน่อยสิ นี่
เราหยิบออกมาเลยนะ เราหยิบเลยได้ไหม
ขอบใจนะ
กินกันเถอะ ฉันอยากกิน
ใช้มือได้ไหมอ่ะ
เอาเลยเต็มที่
อืม แกนึ่งข้าวเองเหรอ เยี่ยมไปเลย
เราขอกินอันนี้นะ
อืม
ของโปรดเราเลย
อืมเอาเลย
เอาเลย
ขอบ้างสิ
น้ำจะหมดยังอ่ะ เออ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำที่รถเพิ่มให้ ขอทางหน่อยดิ
อืม เดี๋ยวไปยกช่วย
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเร็ว
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
to
สุขสันต์วันเกิดนะเก่ง ปีนี้ไม่มีเค้กอะแต่เอานี่ไปก่อนละกัน ฉันดีใจมากเลยนะ ที่วันเกิดของฉันเองอะก็มีแขกคนสำคัญด้วย เป่าเร็ว
เนี่ยของโปรดแกทุกคนเนี่ยจำได้นะแล้วก็เตรียมของขวัญให้แกทุกๆปีเลยแต่แกก็
ส่วนนี่แทแดนของขวัญฉันเห็นแกชอบปลูกต้นไม้น่ะแกน่าจะชอบนะ
พวกเราทุกคนน่ะ รู้นะ ว่าแกไม่อยากไปงานวันเกิดฉันน่ะ แกคิดว่าแกจนใช่ไหม ฉันจะบอกแกให้เลยนะเก่ง พวกเราเป็นเพื่อนกันน่ะ เวลามาเจอกันน่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาฐานะหรือว่าหน้าที่การงานมาด้วยหรอก เพื่อนก็คือเพื่อน ไม่เห็นต้องเอาอะไรมาอวดกันเลย
ใช่แก พวกเราอ่ะไม่ได้มองว่าใครมีเงินหรือไม่มีเงินหรอกนะแต่เรามองที่ว่าเราคือเพื่อนรักกันต่างหากล่ะ
แล้วแกเกิดวันเดียวกับแป้ง วันเนี้ยพวกเราก็เลยถือโอกาสมาฉลองวันเกิดที่บ้านแกเลย
เราขอบใจเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะ ของขวัญชิ้นนี้ เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตของเราเลย แล้วก็ ขอโทษแป้งด้วยนะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ที่แป้งชวนเราไปงานวันเกิดไง แต่เราไม่ได้ไปอ่ะ
ถ้าแกไม่ได้มา แล้วใครจะเอาต้นไม้มาวางหน้าบ้านฉันทุกปีอ่ะ ฉันรู้ตลอดละเก่ง แต่ ฉันก็เข้าใจแกนะ
ก็เราแต่งตัวสกปรกอ่ะ เกรงใจ
เฮ้ย ลืมเรื่องเก่าๆไปเถอะ ไหนๆวันนี้พวกเราก็มารวมตัวกันทั้งที่อ่ะ กินกันให้เต็มที่เลยดีกว่า ของโปรดแกเลยนะ อ่ะ แก
อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ด้วยนะ
ขอป้อนบ้าง
อ่ะ อร่อยแหละ
อ่ะดิ
ไม่ได้แล้ว
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.